ตอนนี้ใจบุญได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังเมื่อกี้นี่คือจ้างบุญพารวยกำลังคุยกับเจไงเดี๋ยวจะพาเขาไปจอบเนาะตอนนี้อยู่หน้าห้องเพิ่นละเดี๋ยวพาเขาย่างไปจอบเบิ่งเด้ออย่าปากเด้อเราจะด่าหนูอีกมื้อนั้นเราก็ด่ามึงดูถึกเปิดเข้าไปเลย
ครับผม
มันนั่นอย่าปากเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับ
โอ้
ครับผม
ยเรามาหลีบอในเฮียนในห้อง
ฮะ ไม่ยังมัน
<laughs> มาลักบอกแล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังเมื่อกี้นี่
ร้อยไทยอีกแล้วดิเจพระเจ้าร้อยไทยอีกแล้วดินี่เอาเจมันผมว่าน่ะเลขเจน่ะมันไปออกทั้งหน้าเอ้ากับผู้ที่ถือเพิ่นก็ถืออยู่ครับผมเพิ่นก็ตัดซื้ออยู่เด้
เจ๊ฟันห้าเก้าอ่าเก้าห้าหนึ่งเนาะ
เออเจ๊ก็บอกว่าเก้าหาหนึ่ง
จ้ะ
อ่าเก้าหาหนึ่งพูดไปตัดทั้งหน้าซื้อเพิ่นก็ถืออยู่ดีมีผู้ถืออยู่แต่ว่าถึงบ่ชุดสองหางเขาบ่ถือก็บ่เป็นหยังดอกความหมายน่ะปล่อยโลดในปล่อยคือเก่าครับผมบ่ต้องเสียใจเจ้บ่ต้องเสียใจดอกก็มันก็บ่ออกตัวอันเจ้เจ้เน้นมาสิเฮ็ดจังไดซั่นน่ะปล่อยโลดครับผมเออ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นถ่าอยู่เพิ่นก็ถ่าอยู่งวดนี้น่ะเฮากะเทียมมันเข้านี่ว่าหมายน่ะเอ้าผู้ตัดเสื้อลางคนถือตัวเสยเป็นไดซั่นเอา
มีคุณแม่ท่านนึงอยู่ถือ
เออเก้าห้าหนึ่งน่ะที่เจ้ไอ้
ฟันเม็ดเดียวเช้าวันหวยออกเนาะ
เออปล่อยสามตัวมาหางเดียวถึงน่ะแหมเจ้ผมก็ลงในกลุ่มอยู่ดี
ในช่องก็ลงค่ะ
ครับผมเอาเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นก็ถ่าแนวทางของเจ้อยู่ก็ถือว่างวดนี้เจ้บ่หลุดคันผู้ตัดซื้อน่ะบ่หลุดผมเอ้าเลขบนเฮาก็ต้องตัดซื้อตัวเฮาให้เป็นบนมาดิเก้าห้าหนึ่งน่ะเฮาให้เป็นบนมาครับเจ้ครับผม
เก้าหามันอ่านแอดแม่ได้บ่หลายได้ครึ่งนึงว่าซั่น เอฟ ซี คอมเมนต์มา
เก้าห้าหนึ่งนะเจ้เจ้ให้เป็นบนมาแม่นบ่เอาเอาสิเอาสิเจ้เก้าห้าหนึ่งเจ้ให้หางเดียวเป็นบนมาเนี่ยผู้ใดสิบ่ตัดซื้อเอาครับผู้บ่ตัดซื้อก็คือเพิ่นก็บ่ได้กับผู้ตัดซื้อโดยส่วนมากผมนี่ก็ตัดซื้ออยู่เด้เพราะว่าเจ้ให้บนมาหางเดียวเท่านั้นเด้
ค่ะ แม่นค่ะ
เจ้ให้บนมาหางเดียวเท่านั้นเท่าไทยหรอบ่
บัวค่ะ
เนี่ย
<laughs> หนูไม่ได้ตัดซื้อสองตัวงวดนี้ขอใหม่เด้อเจว่าซั่นนั่นเห็นบ่ เอฟ ซีขอหลายอยู่
ปล่อยโลดเจ้ปล่อยโลดบ่ต้องนั่นดอกอ่าโอ้ย่านเพิ่นเสียใจย่านเพิ่นเสียเงินนำ
รอค่ะถือว่าถูกค่ะให้เม็ดเดียวต้องตัดซื้อค่ะว่าซั่น เอฟ ซี ว่า
โอ้อยาก
ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่รู้ว่า
มันบ่นั่นดอกเจ้
บ่รู้ว่าเจจะปล่อยให้เราอีกบ่
มันบ่นั่นดอกอย่าเจ้บ่ต้องเสียใจบ่แม่นเจ้เจ้อยากปล่อยแนวทางอยากแบ่งบุญแบ่งกุศลให้เพิ่นดีเดี๋ยวนี้เจ้ชวนไปเฮ็ดโรงทานชวนไปอ่าจ้างหมอลำแก้บงแก้บนอีหยังนี่คือเจ้ชวนคนไปเฮ็ดบุญอย่าไปเสียใจว่าอ่ามาชวนคนมาเสียเงินบ่แม่นจังซั่นเด้
นั่น นั่นคุณแม่ราตรีว่าอาจารย์อื่นเพิ่นก็ตัดซื้อคือกันนั่นล่ะว่าซั่นเจ้
อืม
แต่มื้อเช้าก็มีคนโอมมารวมอีกแล้วเด้อค่ะ
อย่าอย่าไปคิดมากเจ้อย่าอย่าไปคิดมาก อ่าเพราะว่ากลุ่มเฮาน่ะมันกลุ่มฟรีอยู่แล้วแล้วบัดนี้อีกอย่างหนึ่งเฮาก็อาศัยแต่คนคนใจบุญสุนทานล้วนแล้วคนที่มาเข้ากลุ่มเฮามีแต่ผู้ใจบุญสุนทานนี่เจ้
คนที่ถือเลขอยู่ก็เฮ็ดแล้วติ
เออเพิ่นบ่ได้ซีเรียสดอกกันว่าเลขมันบ่เข้าทั้งสามตัวมันเลขมันบ่สามารถที่เข้าทั้งสามตัวได้ดอก
หนึ่งมันเอาไปใส่แทนเลขสามนะเจนะมันเลยบ่ถือของเรา
ครับผมปล่อยโลด เออปล่อยปล่อยให้เพิ่นโลดเพิ่นพอใจสิซื้อเพิ่นก็ค่อยซื้อเด้ คันเพิ่นบ่พอใจสิซื้อเพิ่นก็บ่ซื้อ
ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยเนาะ
เออขึ้นอยู่กับบุญญาวาสนานั่นล่ะ
ค่ะ
เนี่ยจังว่าผู้ที่เพิ่นโอนเงินมาเฮ็ดโรงทานนำเจ้อะ
เพิ่นถือ
บางคนก็ได้แหน่บางคนก็บ่ได้ปนเปกันไปงวดนี้ให้เพิ่นแก้ตัวแหน่เจ้ อ่าเจ้บ่ต้องเสียใจ ครับผมบ่ต้องเสียใจดอกเอา ปล่อยไปโลดเออคันเพิ่นอยากซื้อก็ให้เพิ่นซื้อซะจั่งซี้นะ
ปล่อยไปเร็วๆโลดบ่
อืมคันเพิ่นบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยัง โอ้ผู้ที่ร่วมบุญนำเฮาน่ะเพิ่นสิเสียใจเพิ่นบ่เสียใจดอกผู้ที่ร่วมบุญผู้ที่เฮ็ดโรงทานนำเฮาก็ยังว่าเลขเจ้บ่ผิดก็ยังว่า ครับผม เลขเจ้มันเข้าอยู่เก้าห้าหนึ่งมันก็เข้าเก้าห้านี่ไผก็ตัดซื้อทั้งหน้าก็ถือกันตัวเลขหางเดียวนึงเนาะ
ให้บ ให้บนด้วยพร้อมเนาะออกบนพร้อม
เออเน้นบนหางเดียวนั่นน่ะเก้าห้าหนึ่งหั่นเด้ ครับผม ครับเอาแล้วเจ้สิปล่อยมื้อใดบัดนี้ทีนี้ อ๋อ ปิดกล้องแล้วบ่
บัวค่ะ
อ้าว
ให้เอฟ
มาออกอากาศครับแต่น้องบัน
ซีฟัง
อ่า อ๋อ โอ้เจ้เจ้สิไปแก้บนอีกวันที่ยี่สิบสามแม่นบ่แก้บนเจ้ก็ได้หลายอยู่บ่ครับ
โอ้ยบ่ได้หลายจังไดเนาะ
โอ้เจ้โอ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 ้
มันอันบอกเลย
ในกลุ่มเจ้ถูกหลายอยู่บ่ครับ ผู้ถูกก็มีผู้บ่
คือกลุ่มเฮา
นั่นเห็นบ่วาสนาคนบ่คือกันเด้ วาสนาคนบ่คือกันผู้เพิ่นเข้ากลุ่มมานี่ผมรับประกันว่าเพิ่นบ่ถูกซุคน แล้วแต่ผู้ใดสร้างบุญสร้างทานนั่นล่ะ ครับผมเอาก็มีคือเก่าหั่นล่ะผู้ที่มาร่วมบุญนำเฮานี่วันที่ยี่สิบสามเฮาสิเฮ็ดโรงทานใหญ่แม่นบ่ เอ่อวันที่ยี่สิบสามเจ๊จะทำโรงทานใหญ่แล้วก็แก้บนอีกรอบนึงเพราะว่าก็ถือว่าถูกเนาะก็แก้บนอีกรอบนึง โอ้สิลงหมอลำคณะใหญ่อ่าโอเค อ่า
เออ
ก็คือเก่าหั่นล่ะ
เอาไปเอาตัดให้เพิ่นเพิ่นถือ
พวกเพิ่นอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็สิ
เพิ่นให้หา
มาซอยคือเก่าล่ะผู้ใดสิเฮ็ดโรงทาน
เก้าหาหนึ่ง
ผู้ใดสิอยากจ้างหมอลำอิหยังก็ตามตามแต่คือเก่าเนาะแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเนาะเจ้เนาะ ครับผมแต่ว่าเลขเจ้ได้ไปครับ
ขอบ ขอบคุณเจ๊ใหญ่
<laughs> เออ โอ้ยก็อยากได้เร็วเนาะเจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามเจแน่
หึ
อ่าผู้ เพิ่นมาขอเข้ากลุ่มอีกหรือหรือเจพอแล้วแล้วก็ผู้ใดออกคือจะบ่ดึงเข้าได้ที่นี่ ลองลองลองถามให้เจแหน่
เอาผู้ออกเพิ่นก็มีเพิ่นว่าเลขเจ้บ่เข้าเพิ่นออกก็มีความหมายน่ะเจ้ แต่ว่าผู้เพิ่นอยากเข้าใหม่เพิ่นก็อยากเข้าอยู่ หั้นนะแต่ว่าบัดนี้เดี๋ยวนี้มันสามกลุ่มแล้วแต่ผมเฮ็ดกลุ่มฟรีให้เจ้นี่โทรศัพท์จนเนี่ยนั่นออได้บองขึ้นคืออ้อยนี่เดะเดี๋ยวนี้คือเขาแก่อ้อยนี่ได้บองขึ้น โอ้เปิดอีกจักกลุ่มซาวว่าติโอ้กลุ่มฟรีคือเก่าเนาะเจ้เนาะ เจ้บอกให้ผมเปิดกลุ่มฟรีเดี๋ยวผมสิเปิดกลุ่มเอาเงินโลดเป็นไดฮึ
<laughs>
<laughs> อืม
เอาใหม่เอาใหม่ว่าซั่น
อ่า โอ้ให้กลุ่มฟรีให้โอกาสเพิ่นอีกเนาะเจ้เนาะครับผมขอบคุณเจ้หลายๆเพราะว่าแม่นจังไดตกลงกำหนดการเฮาที่แน่ชัดก็คือวันที่ยี่สิบสามมีนาโอ้ยยี่สิบสามกุมภา
เพิ่น เฮา
เนาะหมอลำใหญ่เนาะเจียมจ้างหมอลำลงแก้บนเนาะวัดพระปูพระนาให้เพิ่นเนาะ ครับผมแล้วก็เฮ็ดโรงทานใหญ่เนาะ ใครอยากร่วมก็ร่วมได้คือเก่านะเจ้เนาะ ครับผม อ่าโอเคโอเคครับเจ้อ่า อันเจ้บ่ทันได้บ่เลขนะจักโตก็ยังดีดิ เอฟ ซี อุตส่าห์เพิ่นเข้ามาฟังแล้วก็ให้เพิ่นได้นำแหน่เปียง ยังบ่มั่นใจ โอ้ เอาเอาจั่งซี้ครับเจ้ อ่าพอสิแน่ชัดว่าว่ามื้อใดเราสิได้มาได้เลขวิ่งก่อนก็ยังดีได้หางเดียวก่อนก็ยังดีครับ อืม ครับผม
อืม
ครับเอาเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อนะเจ้เนาะ ครับผมเราปล่อยก่อนเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าสิบ่ได้ว่าเราก๊อปเพิ่นบ่แม่นหยังดอกคันเราปล่อยรุ่น มันไปตรงกับสำนักอื่น คันสิว่าเราไปก๊อปเขาเจ้ามาถ้าเอาเลขเขาเจ้ามาปล่อยเขาเจ้าสิเว้าจั่งซี้นะเจ้ อืมคนเรามันนานาจิตตังเนาะมันความคิดความอ่านคนเรามันก็ มันก็
เสียดายไม่ได้ตัดซื้อเลยว่าซั่น
คิดไปต่างๆนานาเนาะเจ้เนาะ เอา ครับผมครับเดี๋ยวผมรบกวนเจ้ส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมเอ่อเว้าคลิปให้เพิ่นจักหน่อยซะก่อนเว้าเว้าคลิปให้ใจบุญก่อนมาจอบดิเดี๋ยวนี้ว่าแต่ผัวเว้า
อีกสองมื้อบ่
ว่าแต่ผัว
ตอบตัว
คุยกับเจ้ใหญ่มาจอบเลยเด้
อยากให้ อยากให้ เอฟ ซี รู้นำเด้เพิ่นถามหลายหนูตอบบ่ถูก
อ๋อครับผม ครับครับเอาขอบคุณเจ้หลายๆครับผมผมสิถ่ายอยู่เด้อสองมื้อน่ะเลขตัวเลขน่ะครับผมครับ ครับขอบคุณเจ้หลายๆครับผม ครับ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  อ่ะบันเว้า เอาทายเศร้าแล้วบ่
ค่ะบอค่ะ
บ่เศร้าบ่ อ่าคือเป็นจังซี่เพิ่นบอกว่าอีกสองมื้อคือว่าปิดประตูไว้เนี่ย
อีกสองวันเหรอ
เสียงเด็กน้อยแตกแซวๆอยู่ จังว่าได้มาลอยเว้าในห้องซะ
วันนี้วันอาทิตย์เด้
อ่าอีกสองวันถึงสามวันเพิ่นวางสันเจใหญ่เพิ่นสิ อ่าให้คร่าวๆมาซะก่อนก็คือสิชุดแปดหางคือเก่าหั่นล่ะ ส่วนชุดสามตัวนี่เพิ่นบอกว่าจ่อมือออกสิเอามาให้งวดนี้สิปล่อยเร็วเป็นพิเศษ สามตัวนะ
อืมค่ะ
สิปล่อยเร็วเป็นพิเศษหาสามตัวหางเดียวนี่
โอ้ย
สิปล่อยให้เร็วเป็นพิเศษ
คือจังปันไหนบางหนึ่งอ่ะเนาะเก้าห้าหนึ่งอันเต
เออ เออก็สิได้ไปหาหาได้ นะผู้ที่สิไป อ่าหยิบจับลอตเตอรี่ก็สิ หยิบจับลอตเตอรี่ได้จังซี่นะ ว่าหมายเจเพิ่นก็สิให้มาก่อน
ผิดแต้มเดียวเนาะเสียดายเนาะเก้ากับมา
แต่ว่าแปดหางนี่เพิ่นสิปล่อยอีกสองสามมื้อเพิ่นว่าซั่น
โอ้นี่ปล่อยไว้
อืม แปดหางเอาบัดนี้ผมก็ อ่าประชาสัมพันธ์จังหน่อยเด้อพี่น้องครับผมผู้ใดอยากร่วมอ่าเฮ็ดโรงทานจ้างหมอลำแก้บนกับเจ้ใหญ่เนาะเอาโชคเอาชัยนำเพิ่นอีกงวดนี้เพิ่นก็ได้เพิ่นว่าเพิ่น อ่า ซื้อเลขเพิ่นหลาย เนาะบัดนี้เลขมันมาออกสามตัวตรงบัดนี้มันมาออกตัวตัดอ่าเพิ่นก็ได้กำไรมีอยู่นิดหน่อย วันต่อไป
จังมันอ่านเนาะ
เออแต่บัดนี้แอดก็สิไปซอยเพิ่นคือเก่าล่ะซอย อ่าร่วม อ่าขนมนมเนยอิหยังต่างๆเฮ็ดโรงทานเอาบุญเอากุศลอ่าถือว่าเอาบุญร่วมกันมันต่อไปเอาบุญนำกันเอาบุญใหญ่เอาโชคเอาชัยงวดสิมานี่นำกัน
หนึ่งมีนาได้บาทนี้เนาะ
อ่าเป็นงวดหนึ่งมีนานํกันมันต่อ อ่าแล้วก็สิ
พูดอะได้
จ้างหมอลองหมอลำก็ว่ากันไป อ่าจ้างหมอลำนำเพิ่น เนาะเฮาก็ได้เอาผู้ใดสะดวกก็ค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดบ่สะดวกโอ้ยบ่มีเงินมีทองดอก เออ บ่ได้เฮ็ดนำเจ้ใหญ่ดอกจังซี่ก็แล้วแต่ครับผมอันนี้มันก็อ่าผู้ใดเฮ็ด อ่าก็ได้ผู้นั้นล่ะครับผมอ่าคือจังแนวกินนี่ล่ะเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเพิ่นว่า เออ อ่ามีหน่อย จังแอบจังซี่ก็บ่ถูกหลายงวดนี้ก็ถูกนิดหน่อยเพราะว่ามันถูกตัว เฮา เฮาได้ตัดซื้อหน้าซับหน้าซับหลังเนาะมันบ่ถูกหลายก็สิเฮ็ดนำเพิ่นตามตามเฮาพอมีหั้นนะ
ค่ะ
อ่าส่วนนี้ก็เชิญชวนพี่น้องเฮาผู้ใดอยากร่วมนะครับอยากร่วมเฮ็ดโรงทานกับเจ้ใหญ่ อ่าอยากร่วม อ่าในส่วน อ่าของจ้างหมอลำอ่าแก้บนนำเพิ่นนะครับอันนี้ก็ติดต่อได้เลย
พี่ก็ ตัดเล่นพอดีได้ทุนคืนนะ
อ่านี่ล่ะ อ่า ว่ากันไปเฮาก็ เว้าพื้นบุญนี่มันก็บ่ได้เกี่ยวกับนั่นดอกว่าเว้าแล้วก็ได้เฮ็ดบุญเฮาก็ได้บุญนั่นล่ะบ่ได้เกี่ยวว่าต้องถูกหวยถูกเลขแล้วค่อยทำบุญแอดนี่ทำเป็นประจำตื่นเช้าขึ้นมาก็เฮ็ดโลดเฮ็ดบุญมี
แม่ขอเลขบัญชีเนี่ยสิทำบุญ
ผู้นั้นผู้นี้กายไปกายมากอะเฮ็ดนำเพิ่นโลดก็บ่เป็นหยัง
แล้วพิมพ์เลขบัญชีให้ขึ้นมาก่อน
เออครับผมเดี๋ยวจังไดล่ะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มบัดนี้ เจ๊ใหญ่อนุมัติให้มีอีกหนึ่ง
หนึ่งร้อยคนเหรอ
นะครับให้ให้ตั้งขึ้นมาอีก
หนึ่งกลุ่ม
เออหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มก็ได้แล้วถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเพราะว่ามันเป็นกลุ่มฟรีให้เข้ามาให้ให้ทั่วถึงนะกระจายให้ทั่วถึงถ้าเที่ยงวันนี้มีโอกาสได้โชคได้ชัยนำกันได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลร่วมกันแล้วก็สิได้โชคได้ชัยนำกันครับผม
อืม หนึ่งมีนาได้บ่า
อ่ามันจากหน้าที่แล้วนี่มีผู้เบิ่งเฮาบ่ล่ะก็ว่า
เหมือนกันค่ะถ้าได้เร็วเราอาจจะตัดเล่นได้ค่ะ
อืม
โอเค
อืม
ตอนนี้สิบสองนาทีแล้ว
สิบสองเนาะเออมันโดนเติบแล้วล่ะ
ลงบัญชี ใต้คลิปเลยจ้าเดี๋ยวโอนว่าซั่น
อ่ามันเป็นไลฟ์สดครับไอ้ลงบัญชีบ่ได้ครับ add ไลน์เลยครับ มา add ไลน์เลยครับเขา add ไลน์เลยเพราะผมอ่ามันเป็นไลฟ์สดผมลงบัญชีทั้งใต้บ่ได้นะ อ่าความหมายก็ add ไลน์มา เพราะว่าก็เฮาก็สิได้ดึงเข้ากลุ่มนำสินะ
ค่ะ
ได้ดึงเข้ากลุ่มนำผู้ที่ยังบ่เข้า อ่าลางคนก็มาด่ามาว่าโอ้ยเป็นหยังคือบ่ดึงเข้าตั้งขึ้นมาเฮ็ดหยังตั้งกลุ่ม
อืม
อ่าตั้งบอกว่าสิมีกลุ่มแล้วเพิ่นบ่ดึงกันเข้ามากันว่ามันหลายอีหลีเด้อีพ่ออีแม่เอ้ยจักสิไปมันหลายอีหลี
นี่เดี๋ยวก็เขา บางคนก็ว่าเข้าตรงไหน
อืม
ไม่รู้ค่ะแต่เพิ่นให้เก้าห้าหนึ่งไม่รู้ว่าเข้าตรงไหน
เอา เอาเอาหมายเลขนั่นมาดูเอาเอาหมายเลขไอ้ที่เพิ่นสิ add ไลน์มาเขียนตัวใหญ่มาให้เพิ่นดู ให้เพิ่น add ไลน์เข้ามากลุ่มใหม่ก็เที่ยเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานร่วมกับเจ้ใหญ่อยากได้โชคได้ ใช่อยากได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆ นำเจ้ใหญ่หมดล่ะ มื้อนี้ได้เข้ามาลอยทายในห้องนอนพี่น้อง อ่าทั้งนอกลูกแซวแตกอยู่จน อืม เอา เขียนมาให้เพิ่น โอ้มีหลายผู้หลายคนที่เพิ่นอยากเข้ากลุ่มแล้วเพิ่นบ่ได้เข้าเนาะ
หาสมุดบ่เห็น
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นย้านเสียเงินว่าซั่นมันบ่ได้เสียเงินดอกกลุ่มฟรีแต่ว่าในส่วนที่เฮาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นอยากร่วมบุญร่วมกุศลเอาโชคเอาชัยนำเพิ่นนั่นนี่ก็แล้วแต่ เอ่อแอดก็
เอาโซ่ให้ท่านผู้ชมรู้เพิ่นว่าเข้าตรงไหน
อืม อ่าเอานี่เด้อนี่เลขงวดวันหนึ่งเจ๊ใหญ่ให้มั่งสี่ได้ในกลุ่มก็ปล่อยจังซี่เด้
เช้าวันหวยออก
อ่า เลขหางเดียวเพิ่นเน้นมาเช้าวันหวยออก ซึ่งทั้งเฮานี่ก็ได้ลงในกลุ่มนำเฮ็ดคลิปนำ
ค่ะ
เฮ็ดคลิป YouTube ให้พร้อม ลงเพจก็ลง
งวดนี้สัญจรสงขลาว่าซั่น เอฟ ซี ว่า
อ่าสัญจรใช้ขยะออกเลขไม่นี่ล่ะ
ขอ คิวอาร์
เอ่อ
code ด้วยค่ะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้มา
คิว อาร์ code ว่าที่ผู้อยู่ประเทศนอกที่ขอ คิว อาร์ code เดี๋ยวเบิ่ง
เนี่ยอยู่ประเทศนอกขอขอได้หลายแต่เขาบ่ได้ว่าซั่น
ผิด บ่
เพิ่นอยากร่วมบุญ่นำเจไง
อา อืม คิว อาร์ code ว่าที่ อ่า add เฟซบุ๊กก็ได้นะฮะ add เฟซบุ๊กมาก็ได้เด้อ add เฟซบุ๊กมาเดี๋ยวเฮาสิส่งให้ทั้ง Facebook นะส่งส่ง คิว อาร์ code ให้ทั้ง Facebook Facebook ชื่อว่าหยัง Facebook เจ้า
อ๋อ
ฮะ
สุภามา
อ่าของผมมันเต็ม Facebook เจ้าชื่อสุภมาศบ่
โอ้ของหนูเกือบแตกสามตัวจ้ะ
สุภมาศหลายแต่เด้
อืม
สุภมาศแต่ อ่ะ
add ไลน์บ่ต้อง add เฟซ
เบอร์ add ไลน์นะครับผมโทรโทรมาก่อนก็ได้ครับนี่เด้อ นี่เบอร์ add ไลน์ มีผู้เบิ่งจะคนล่ะ
คนละร้อยสองร้อยละ
เออนี่นะไอ้เบอร์ add ไลน์
ขอเลขบัญชีจ่า add ว่าซั่นเอา เดี๋ยวเลขบัญชี add ไลน์มาเลยนะจ้า
add ไลน์เบอร์นี้นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ผู้บ่เล่นไลน์ก็โทรเบอร์นี้คือกัน
เพราะว่า มัน จะโทรเบอร์นี้ก็ได้มันผิดกฎเนาะ
ครับผม ลงเลขบัญชีว่าได้ครับผมมันเป็นการเรี่ยไรเนาะเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล อ่าเพิ่นสิว่าเฮามาเรี่ยไรเอาเงินเอาทองเพิ่นสิว่าบ่แม่น อันนี้คือให้โทรโลดโทรมาหาโลดครับผมเห็นบ่เพิ่นเห็นชัดบ่นี่นี่
ชัดค่ะ
อ่าถือว่าเป็นการร่วมบุญร่วมกุศลเอาเอาตามศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยังครับผม
ดูนะ add เข้ามาแล้ว
ชัดบ่นี่ เห็นชัดบ่นี่เป็นเบอร์ add ไลน์กลุ่มเจ๊ใหญ่กลุ่มใหม่สองกลุ่มนะฮะเดี๋ยวจะตั้งขึ้นอีกสักกลุ่มสองกลุ่มนะครับเจ๊ใหญ่บอกว่าให้ดึงเข้ามาอีกคนที่ยังไม่เข้าเขาจะได้เสียไม่เสียความรู้สึก อยากเข้าตั้งแต่งวดที่แล้วไม่ได้เข้าว่าซั่น
อีหลีบางคนก็บ่ส่งสติกเกอร์มาให้เราอีกมันส่งบ่ได้
อ่า แต่ว่าผู้ใดเข้ากลุ่มมาเด้อพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มแล้วก็พยายามอย่าโทรคุยกันในกลุ่มเด้ออ่าก็รอตัวเลขอย่างเดียวนะครับอย่าโทรคุยกันในกลุ่มนะเพราะว่า
อีหลีอย่า
เห็นชัดบ่น่ะ เอาเอาจำนี่ต้องมันหลายนาทีเลยที่สัน
ค่ะ โทรก็ได้นะเบอร์นี้โทรได้เลย
เบอร์นี้โทรด้วยนะครับเป็นเบอร์โทรด้วยเป็นเบอร์ add ไลน์ด้วยครับผม อ่าโทรมาแล้วก็มาสอบถามว่าเออเราจะติดต่อกันได้ยังไงเนี่ย อาจะติดต่อกันทาง Facebook แล้วก็ส่ง คิว อาร์ code ให้ add บอกคนที่อยู่ต่างประเทศนะ อ่า
มองบ่เห็น
เห็นบ่
ก็ตัวใหญ่อันหนูอ่านให้ฟังด้วยค่ะ ศูนย์หกสี่แปดสี่แปดสามหกเก้าเก้าค่ะ
เอาอีกรอบนึง
ศูนย์หกสี่แปดสี่แปดสามหกเก้าเก้าค่ะ เอาไหมคุณแม่เอาไหมบ่ได้ตัดเหรียญงวดนี้เอาไหมเนาะ โอเค
อ่ะเรียบร้อยเนาะ อ่ะบัดนี้ก็ ไปตัวบัดนี้หมู่เฮาไปหาเฮ็ดธุระปะปังแนวอื่นตัวไป อ่าก็สิ ได้ไปหาเตรียมนั่นเตรียมนี่เพราะว่าวันที่ยี่สิบสามที่ฮอดนี่ด้วยเจ้เพิ่นสินั่นน่ะ
บ่ได้เดินทางมาบ่
เอ่อไอ้บ่แม่นไอ้ที่เพิ่นสิมาแก้บนนี่ไหมสิมาแก้บนแล้วสิเฮ็ดโรงทานไหม
จ้ะ
โอ้ยคนนับหมื่นพี่น้องมื้อนั้นคนสิเข้ามานับหมื่น อะไรไอ้เครื่องเสียงเวทีหมอลองหมอลำที่เพิ่นจ้างเพิ่นก็จ้างแอดนี่ล่ะจ้างผมนี่ล่ะวันต่อผมก็สิได้ไปตั้งให้พ่อพี่น้องเมื่อนั้นเฮาสิไปพ้อกันอยู่วัดป่าพระนาไฮ
หลาย เอฟ ซี ก็เดินทางมาก็ได้เนาะคันอยู่ใกล้
นะ บ้านสินเจริญ ตำบลเตาไห
อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีเมื่อนั้นเฮาสิไปพ้อกันอยู่หันเออเฮาสิไปเอาบุญเอาท่านไปเฮ็ดลงท่องลงท่านอีหยังอยู่นำกันอยู่หัน เออ อ่าผู้ใดอยู่ไกลบ่สะดวกมากก็ สมทบลงท่านมาก็ตามเบอร์โทรที่แอดโชว์ลงกี้นี่ครับผม เอาล่ะคันผู้ใดอยู่ใกล้ก็มามาพ้อกันครับผมมาพ้อกันมาพ้อกันเอาง่ายๆว่า เอฟ ซี ผมเนี่ย อ่า เอฟ ซี ผมเนี่ย เอฟ ซี ใจบุญ เอฟ ซี บุญพารวยเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
มาพบมาพ้อกันอยู่หั่นหมู่เฮาก็ได้ เออ
ฮัลโหลค่ะ
มาทักมาทายกันพ่อพี่น้องเฮาอยู่นำกันคือจังเอื้อยจังน้องคือจังพ่อจังแม่ คือจังลุงป้าน้าอา อยู่แบบญาติพี่น้องครับผมมีหยังก็เฮ็ดบุญนำกันมีหยังก็ร่วมกันไป ครับผมบ่แม่นว่าสิท่าใหญ่ท่าโก้อิหยังก็บ่แม่น ครับผมอ่ามื้อนั้นก็มาฟังหมอลำนำกัน แล้วก็ มื้อนั้นก็มาเฮ็ดซอยกันเฮ็ดร้อยท่านมาซอยกันแจกอ่ามาแจกซอยกันพี่น้องเออมาแจกซอยกัน
มาแจกเนาะมาแจกซอยกัน ค่ะ
เออผู้ใดอยู่ใกล้นะว่าผู้ใดอยู่ละแวกนี่เอ้าจังไดก็สิ อ่า อันนั้นน่ะก็สิลงห้านซั่นตัวเนาะ
ค่ะยี่สิบนาทีแล้วเนาะ
ไหนๆก็ได้มาจอบแล้วอุตส่าห์ปิดประตูไว้ก็ยังเข้ามาอยู่นี่
ว่าตัว
ผมผันลืมล็อกนึงก็ได้อ่ะจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอให้มีโชคในงวดต่อไปครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปว่าเจ๊ใหญ่จะให้ตัวไหนสวัสดีครับ มีคนเบิ่งหลาย